พูดถึงเรื่องของอากาศครับมกราคมที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าปีนี้หนาวเหลือเกินนะฮะแต่หลังจากนั้นล่ะอะไรมันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนมันจะร้อนถึงขนาดไหนวันนี้ยศจะมา sum up ให้ฟังกันครับต้องบอกก่อนครับเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการศึกษาแล้วก็มีการตีพิมพ์ในวารสารที่ชื่อว่า Nature Review Earth and Environment เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนครับแล้วก็ผลกระทบความร้อนต่อร่างกายของมนุษย์นะฮะว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยโลกของเราจะร้อนขึ้น 2 องศาเซลเซียสและพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการที่จะเจอร้อนมากที่สุดเลยก็คือแถบแอฟริกาเหนือและแถบเอเชียใต้ทีนี้เนี่ยการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเพียงแค่ไม่กี่องศานี้ครับถือว่าอยู่เหนือระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมและยังเกินขีดจำกัดนะครับของข้อตกลงปารีสที่อยากให้โลกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพียงแค่ไม่กี่องศาแต่หากนับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นปีแรกที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยเกิน 1.5 องศาเซลเซียสขึ้นไปครับ ถามว่าความน่ากลัวของเรื่องนี้เนี่ยมันคืออะไรต้องบอกก่อนว่าในยุคปัจจุบันและอนาคตอันใกล้นี้ทั่วโลกเลยจะเข้าสู่ภาวะสังคมผู้สูงอายุนะฮะ ระดับของสภาพอากาศและความชื้นที่มากขึ้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลต่ออนาคตครับเพราะว่าจะมีความเสี่ยงกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่มีอายุ 60 ปีมากกว่าคนหนุ่มสาวถึง 3 เท่า เอาง่ายๆเลยนะฮะว่าในพื้นที่ 1 ใน 3 ของโลกเราเนี่ยเข้าสู่โหมดพื้นที่ความร้อนนั้นมันส่งผลอันตรายต่อมนุษย์ของเราครับอย่างเช่นโรคลมแดดที่เราไม่สามารถต้านทานได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งหรือในพื้นที่ร่มเองก็ตามรวมไปถึงบางคนดื่มน้ำอย่างเพียงพอแล้วก็ยังสามารถเป็นโรคนี้ได้ แน่นอนครับว่าเราเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราแต่ถ้าไปเทียบกับเดือนมกราคมครับที่มีอากาศหนาวผิดปกติผิดสังเกตเลยมันอาจแปลได้ว่าอะไรครับแปลว่าเป็นสภาวะที่ประเทศไทยนั้นใกล้พบกับฤดูร้อนจัดนั่นเองนะฮะซึ่งอาจจะมีสภาพอากาศที่ร้อนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมซึ่งก็ต้องเดากันดูนะฮะว่าในปีนี้ประเทศไทยของเราจะร้อนสุดอยู่ที่กี่องศาครับ